สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ทีวี สามสิบสอง นิ้วของ Panasonic นะครับ ทีวีตัวนี้จะเป็นทีวี Android ที วี นะครับ จะสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมได้นะครับ คนไหนที่ดูทีวีไซส์ขนาด สามสิบสอง นิ้วนะครับ แล้วก็เล่นง่ายๆนะครับ ตอนนี้มันจะดาวน์โหลดแอปโหลดฟังก์ชันค่อนข้างจะดีเลยนะครับตัวนี้ อ่า อันนี้ก็จะมีแอปหลักๆมาให้นะครับ จะเป็นอย่างพวก Netflix หรือ YouTube นะครับ ส่วนพวกแอป ทรู ไอ ดี วี ที วี ต่างๆ ตอนนี้ก็สามารถดาวน์โหลดมาเพิ่มได้นะครับ จากตัว Google Play Store นะครับ อ่า ส่วนตัว YouTube เอง ตอนนี้ก็จะเล่นง่ายนะครับ ก็จะสั่งงานด้วยเสียงที่รีโมทได้เลยนะครับ ดูการ์ตูน Baby Shark อ่า พูดอย่างนี้ได้เลยนะครับ เป็นทีวีไซส์ขนาด สามสิบสอง นิ้วนะครับ ตอนนี้ก็ฟังก์ชันสเปคดีเลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะเร็วด้วย รีโมทก็จะลื่นไหลดีนะฮะ อ่า ก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นขอบสีเงินนะครับ ดีไซน์ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นตัว สามสิบสอง เอช เอส ห้าห้าศูนย์ นะครับ ของ Panasonic เป็น Android ที วี อันนี้เน็ตจะช้าหน่อยนะครับ อันนี้ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็จะเน็ตช้าหน่อยนะอันนี้ถ้าคนไหนที่ใช้มือถือพวก Android อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถเอาขึ้นหน้าจอได้เลย หรือคนไหนที่ใช้มือถือที่เป็นของ iPhone นะครับ อันนี้ก็จะดาวน์โหลดแอปที่เป็นอย่างพวก AirPlay นะครับ สามารถดาวน์โหลดเข้ามาเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวความจุหรือที่เก็บข้อมูลนะครับ ตัวนี้จะมีมาให้อยู่ที่ประมาณ จริงๆทั้งหมดของตัวเครื่องมันจะอยู่ที่ประมาณ แปด กิกะไบต์นะครับ แต่ว่าอันนี้มันก็จะมีดาวน์โหลดแอป แล้วก็ลงแอปต่างๆมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเหลือพื้นที่อยู่ประมาณ สี่จุดหก กิกะไบต์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะสามารถต่อ Wi-Fi ต่ออะไรได้ปกติเลยนะครับ หรือต่อสายแลนได้ก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้ อ่า ตัวนี้ให้ เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้สองช่องนะครับ แล้วก็มีช่องต่อที่เป็นเหลืองขาวแดงให้อีกหนึ่งช่องนะครับ ก็สเปคก็จะประมาณนี้ครับ เป็นแบบทั่วๆไป อันนี้ก็จะเป็นความละเอียดประมาณหนึ่งล้านพิกเซลนะครับ สามสิบสอง นิ้ว แล้วก็ จะรับประกัน ตัวเครื่องนะครับ หนึ่งปีเต็มเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีพวก Chromecast Built-in ในตัวด้วยนะครับ สามารถที่จะ cast จากหน้าจอโทรศัพท์ขึ้นที่หน้าจอทีวีได้ด้วยนะครับ อ่า อันนี้ก็ลองดูภาพแบบ เต็มๆได้เลยนะครับ อันนี้ลองเข้ามาเล่นดูได้นะครับผม หรือถ้าคนไหนสนใจก็ลองมาเม้นสอบถามดูได้นะครับว่า ใช้ดีหรือโอเคหรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็ ขอตัวแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ